สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมEP นี้เป็นกลพลังจิตอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมที่พี่หมีไปดูมาเฮ้ยมันเจ๋งดีนะครับผมก็ เริ่มแรกนะครับผมพี่หมีก็จะแบ่งไพ่ออกมาส่วนหนึ่ง3กองนะครับผมโอเค ชึบเดี๋ยวแบ่งก่อน นะครับผม ชึบ โอเคส่วนนี้จะไม่ใช้นะผมพี่หมีจะเอาออกเลย นะครับเที่ยวนี้เนี่ยพี่หมีก็จะมีไพ่อยู่3กองนะครับผมพี่หมีก็จะให้คนดูนะผมจำไพ่เลือกกองไหนก็ได้1กองแล้วจำไว้ในใจนะจำไว้ในใจโดยที่ไม่ต้องบอกพี่หมีโอเคไหมสมมุติว่าคนดูเลือกกองนี้แล้วกันนะผมเพราะว่าพี่หมีไม่มีคนดูนะ แล้วให้เอาเป็นจำไพ่สัก1ใบนะผมสมมุติว่าคนดูจำเอาเป็นแจ็คดอกจิกแล้วกันนะผมแจ็คดอกจิกนะคนดูจำใบนี้ไว้ นะครับผมชึบนี่ เที่ยวนี้นะครับผมพี่หมีก็จะหลังจากที่คนดูจำเรียบร้อยนะผมไม่ต้องบอกพี่หมีนะ พี่หมีทำการให้คนดูเนี้ยสับไพ่กรีดไพ่เลยโอเคไหม ชึบ กรีดไปเลย ชึบโอเคนะครับผม เที่ยวนี้เนี่ย แน่นอนครับตอนนี้พี่หมีไม่รู้แล้วว่าไพ่ที่คนดูได้เมื่อสักครู่เนี้ยมันคือเลขอะไรถูกต้องไหมครับแต่ที่นี้สิ่งที่พี่หมีทำต่อก็คือพี่หมีก็ทำการแจกไพ่ออกเป็น3กองเหมือนเดิม1 2 3แบบนี้ แน่นอนครับหลังจากนี้พี่หมีจะใช้หลักการ เดาของนักมายากลนะครับผมโดยที่พี่หมีก็จะมือโบกไปอย่างนี้3กอง และเดาคิดว่ากองที่คนดูเลือกเนี่ยไพ่ที่คนดูเลือกเนี่ยน่าจะอยู่ตรงกลาง พี่หมีก็ถามคนดูนะครับผมกองนี้ใช่ไหมครับให้คนดูตอบแค่ว่า ใช่กับไม่ใช่อย่างเดียวโอเคไหมแน่นอนครับคนดูตอบแล้วไม่ใช่โอเคไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ เขาบอกนักมายากลมันผิดพลาดได้เนาะกองนี้แล้วกันเดากองนี้แล้วกันกองนี้มีไหมครับ โหไม่มีอีกแน่นอนครับแสดงว่า งั้นอยู่ที่กองนี้แน่นอนนะครับผมกองนี้แน่นอนแต่กองนี้มันก็อีกตั้งหลายใบพี่หมีก็ไม่รู้ว่า เขาเลือกเลขอะไรถูกต้องไหมครับเพราะมันมีอีกตั้งหลายใบเลยเนี่ย นะโอเคเที่ยวนี้เอาใหม่เอาใหม่พี่หมีบอกทำใหม่ทำซ้ำใหม่นะครับผมก็แจกเหมือนเดิมเป็น3กองนะครับผม ชึบ โอเคทำการเดาเหมือนเดิมครับ ถ้ารอบนี้คิดว่าไพ่ที่คนดูเลือกเนี่ยน่าจะอยู่กองนี้ ลองดูใช่ไหม ชึบ ไม่ใช่อีกแล้วเดาอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อยู่กองนี้แล้วกันอยู่กองนี้แล้วกัน เราดูครับว่าอยู่ไหม เฮ้ยเดา2ครั้งผิด2ครั้งเลยนะครับผมแน่นอนอยู่กองนี้แน่นอน ให้มันแฟร์ไม่ต้องเปิดดีกว่าอยู่ไหมเดี๋ยวให้ดูก่อนดีกว่าอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมครับแน่นอนครับคนดูตอบแล้วว่าอยู่นะโอเค อีกสักครั้งหนึ่งเมื่อกี้เดาผิดมาเดาผิดมา 2-3 ครั้งแล้วทีนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเอาใหม่ โอเคนะครับผมสุดท้ายแล้ว พี่หมีก็จะเดาอีกรอบหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ตอนแรกมันอยู่ กองนี้ตอนนี้อยู่กองนี้แสดงว่าต้องอยู่กองนี้แน่นอน พี่หมีก็ถามคนดูแล้วอยู่กองนี้ไหมครับ คนดูตอบว่าใช่อยู่ไพ่ที่เขาเลือกอยู่กองนี้โอเค งั้นง่ายแล้วแค่นี้นะครับผมสิ่งที่พี่หมีทำก็คือ พี่หมีก็ไม่รู้หรอกเขาจำเลขไหนไว้แต่พี่หมีจะใช้หลักการสุ่มแบบเครื่องบินนะผมแบบเครื่องบินคือยังไงระวางไว้แบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ชึบชึบเอาแค่4กองพอนี่เป็นการตัดช้อยอย่างเยอะเลยนะผมตัดช้อยที่นี่คืออะไรเพราะพี่หมีจะเอาแค่4กอง ขยับไปก่อนชึบชึบ แบบนี้ชึบ ชึบชึบ โอเคที่เหลือตรงเนี้ยก็อาจจะมีไพ่ที่คนดูเลือกก็ได้แต่พี่หมีไม่ใช้เป็นไง นะครับผมเราก็แค่เอาออกไปเลยไม่ใช้นะผม หลังจากนี้นะพี่หมีก็จะให้คนดูแตะไพ่2กองนะผมสมมุติว่าคนดูเขาแตะไพ่2กองนี้นะครับผมพี่หมีก็จะเอาตรงนี้ออกเลย ง่ายไหม ชึบเราก็ออกเลยเราก็ไม่รู้นะว่าตรงนี้มีหรือไม่มีนะโอเคเอาใหม่ ที่เหลือ2กองแตะมา1กองครับสมมุติคนดูแตะกองนี้ก็เอาออกเลย ทีนี้เหลืออยู่4ใบนะครับผมให้คนดูแตะมา2ใบครับสมมุติว่าคนดูแตะ2ใบนี้พี่หมีก็ออกเลยชึบ แตะมา1ใบครับสมมุติคนดูแตะมาใบนี้พี่หมีก็จะเอาใบนี้ออกแน่นอนครับเหลืออยู่ใบเดียวจากไพ่จำนวนหนึ่งที่พี่หมีแบ่งมาเล่นตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมซึ่งคนดูก็จำทุกอย่างไว้ในใจทั้งหมดและพี่หมีก็ไม่รู้เลยว่าคนดูเขาจำเลขอะไรเข้าไปในหัวแต่สิ่งหนึ่งที่นักมายากลสามารถทำได้ก็คือ เขาสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยคนดูเนี่ยน่าจะจำไพ่ใบนี้ไว้ในใจและเลือกไว้ในใจพี่หมีถามคนดูครับเลือกเลขอะไรเขาตอบมาว่าแจ็คดอกจิกนี่ครับแจ็คดอกจิก นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้เล่นยังไง โอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับผมเริ่มแรกน้องๆก็แบ่งไพ่ออกมาเล่นนะครับผมก็คือกองละ9ใบทั้งหมด3กองนั่นก็คือ27ใบนั่นเองนะครับผมน้องๆอาจจะ แบ่งมาก่อนเลยก็ได้หรือจะแบ่งให้คนดูดูก่อนก็ได้เพื่อแบบอาจจะให้เขาสับไพ่กรีดไพ่ก่อนเนาะอ่ะ เที่ยวนี้เนี่ยพี่หมีจะไปไวๆนะอย่างแรกพี่หมีก็จะให้คนดูเนี่ยครับเราก็จะเป็นคนแบ่งไพ่มา3กองนะครับผมแนะนำวิธีการแบ่งไพ่นะ พี่หมีต้องการแบ่ง9ใบทั้งหมด3กองพี่หมีจะนับครั้งละ3ใบอย่างนี้นะเนี่ยคือเสร็จแล้ว1กองเนี่ย3 6 9 ถามว่าทำไมต้องนับอย่างนี้เพราะการถ้าสมมติเราไปนับมาอย่างเงี้ย นึกภาพใช่ไหมครับ1คือเสียเวลา2คือคนดูเขาจะรู้ว่าเรานับไปกี่ใบแต่ถ้านับอย่างเงี้ยเหมือนเราสุ่มอ่ะ นับในใจอ่ะก็คือ9ใบเหมือนกันอ่ะ พอระวังแบบเนี้ยมันดูเละๆปุ๊บคนดูเขาไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยเราเล่นกี่ใบกันแน่ส่วนตรงนี้เนี่ยที่เหลือเราไม่ใช้เราเอาออกเลยนะครับผมอ่ะ หลังจากนี้นะครับผมน้องๆก็ให้คนดูเนี่ยเขาเลือกไพ่มา1กองกองไหนก็ได้นะครับผมและให้เขาจำไปในใจไว้เลย1ใบโอเคไหม สมมุติคนดูเลือกตรงกลางนะครับตรงกลาง อ่ะ เขาจำโอเคเอาเป็นเอสโพดำแล้วกันนะครับผม มันเป็นสัญลักษณ์ตัวใหญ่จำง่ายดีนะครับผมสมมุติคนดูเขาจำเอสโพดำไว้นะครับแบบนี้ แน่นอนครับพอหลังจากที่คนดูจำเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องๆให้คนดูเขาเอาไพ่ทับกันกองไหนก่อนก็ได้แล้วกรีดไพ่สับไพ่ได้เลย ตรงนี้กรีดไพ่สับไพ่ได้ก่อนนะครับผมเป็นการล้างไพ่ก่อนอ่ะ เพื่อแน่นอนนะครับว่าคนดูเขาจะไม่รู้อยู่แล้วนะครับว่าไพ่มันอยู่กองไหนหลังจากที่คนดูเขากรีดเสร็จสับเสร็จตัดเสร็จจะทำอะไร ก็ตามเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ พี่หมีจะทำต่อก็คือหรือน้องๆทำต่อคือน้องๆต้องแจกไพ่เป็น3กองเหมือนเดิมนะ เราก็แจกไพ่เราก็อาจจะเล่าเรื่องไว้นะผมยังจำใบนั้นได้อยู่นะครับผมไม่เปลี่ยนใจนะใบนั้นใบเดียวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ชึบ น้องๆต้องทำกระบวนการนี้ทั้งหมด3ครั้งนะครับผมอ่ะ ครั้งแรกเนี่ยพี่หมีบอกเลยทั้ง3ครั้งน้องๆเกิดจากการเดาล้วนๆทั้ง3ครั้งนะครับผมไม่มีครั้งไหนที่เรารู้นะครับว่าไพ่ที่คนดูเลือกเนี่ยคือใบไหนพี่หมีก็อาจจะเดาเป็นกองนี้ถ้าน้องเดาถูกก็ถือว่าดีไปนะครับผมอ่ะ อยู่กองนี้ใช่ไหมคะเปิดขึ้นมาปุ๊บอ่านดันถูกเห็นไหมพอตอนที่พี่หมีเล่นโชว์ตอนแรกเนี่ยเดาไม่ถูกเนี่ยอยู่กองนี้ใช่ไหมครับแน่นอนครับคนดูเขาตอบว่าเอออยู่แต่ในที่นี้คำว่าอยู่เนี่ยมันมีอีกตั้งหลายใบเลยถูกไหมครับซึ่งคนดูเขาบอกเฮ้ยไม่รู้หรอกว่าใบไหนเพราะ เขาจำแค่ใบเดียวนะครับอ่ะอยู่กองนี้นะโอเค เราก็เอาใหม่ชึบเราก็จำไว้เสมอนะครับไพ่ที่คนดูอยู่กองไหน ให้เอากองนั้นไว้บนสุดตลอดโอเคไหมไพ่ที่คนดู เลือกไว้ในใจอยู่กองไหนให้เอาไว้บนสุดตลอดนะอ่ะ แล้วเราก็แจกใหม่นะครับผมชึบ โอเค อ่ะนะครับผมชึบ เรียบร้อยแล้วทีนี้น้องๆก็ถามคนดูเหมือนเดิมเอ้ยก็เดาเหมือนเดิมครับเดาเหมือนเดิมไม่ใช่ไม่ต้องถามคนดูแล้วก็เอ้ยอาจจะอยู่กองนี้ก็ได้ลองเปิดดูอยู่ไหม ไม่อยู่นะผมไม่อยู่น้องทำไงน้องๆก็วางไว้ที่เดิมก่อน แล้วก็มาเดาอีก2กองที่เหลืออาจจะอยู่กองนี้ก็ได้ อยู่ไหมครับพออยู่เห็นไหมครับกองนี้อยู่เสร็จปุ๊บ น้องๆความปุ๊บแล้วก็ วางทับ กองไหนอยู่บนสุดโอเคไหมอ่ะ ครั้งที่3ครั้งสุดท้ายครับ อันนี้จะทำเหมือน3ครั้งเหมือนไพ่21ใบนะเหมือนไพ่ที่เพิ่งสอนไป เมื่อไม่กี่กลที่ผ่านมานะก็จะลักษณะประมาณนี้แต่เอฟเฟกต์ในการทำเนี่ยพี่หมีว่ามันมองมันคล้ายกันมากกว่านะจ๊ะอ่ะโอเคสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ถามคนดูเหมือนเดิมครับอาจจะเดาแบบอยู่กองนี้กองนี้หรือกองนี้อาจจะอยู่กองนี้แล้วกันอ่ะพอเปิดดูเสร็จปุ๊บ อยู่กองนี้ไหมครับไม่อยู่เพราะเราจำเป็นเอซโพดำไว้ถูกไหมอ่ะไม่อยู่เสร็จปุ๊บอ่ะลองเดาใหม่อ่ะอยู่กองนี้แล้วกัน ชึบอันนี้อยู่นะครับผม จำไว้เสมอครับครั้งที่3ไพ่ที่คนดูเลือกไว้ในใจจะอยู่ตำแหน่งที่7ของกองที่เลือกในครั้งที่3นั่นเองงงไหมเราทำแบบนี้นี่คือครั้งที่3ถูกไหมครับคนดูตอบมาว่า กองนี้มีน้องๆดูนี่ครับ2 4 6ไปที่7เนี่ยคนดูจำคนดูเลือกเป็นเอซโพดำไว้โอเคไหมครั้งที่3นะครั้งที่3ที่เราทำแบบนี้ครั้งที่3ของกองที่เลือกและเป็นใบที่7นะอ่ะพอลองรู้แล้วว่าใบเนี้ยกองเนี้ยคือคนดูเลือกเลขอะไรเรารู้แล้วนะตอนนี้ปุ๊บเราก็ทับเพราะกองไพ่ที่คนดูเลือกอยู่กองไหนเราเอาไว้บนสุดเสมอ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้น้องๆจะ present แบบไหนก็ได้จะทำเป็นแบบเครื่องบินก็ได้จะทำเป็นแบบ space แล้วก็ให้คนดูจิ้มมาก่อนก็ได้แล้วเรารู้อยู่แล้วใบที่7ถูกไหม1 2 3 4 5 6 7อย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนออกอย่างนี้แล้วแต่เรา present เลยนะเพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าคนดูอยู่ใบที่7หรือจะทำลักษณะแบบ คว่ำหงายคว่ำหงายก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่มันแล้วแต่เราจะ present นะแต่ที่นี้พี่หมีก็จะทำการที่เอาให้มันง่ายสุดก็คือทำให้มันเป็นเครื่องบินแบบนี้ นะครับนี่คือ4ใบนะ5 6 7นี่ครับพี่หมีรู้แล้วว่าอยู่ใบนี้8ชึบ ชึบชึบชึบที่เหลือตรงนี้เราก็บอกคนดูเลยครับว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราจะเอาออกเลยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตรงกองเนี้ยมันมีใบที่คนดูเลือกหรือเปล่าโอเคไหมถ้ามันผิดมันผิดตรงนี้แหละ เราก็แกล้งคนดูเฮ้ยถ้ามันอาจจะอยู่ในกองนี้ก็ได้ซึ่งผมขอเดาว่ามันอยู่ในแค่กองนี้แล้วกันเป็นการตัด choice ออกซึ่งแน่นอนครับคนดูเขาจะแบบเฮ้ยจริงเหรออ่ะเที่ยวนี้นะครับผมหลักการที่พี่หมีใช้หลักการนี้เขาเรียกว่า Magician Choice Magician Choice คืออะไร ไม่ว่าคนดูเลือกไงก็ตามพี่หมีจะบังคับให้กองนี้อยู่เสมอ พี่หมีใช้คำนี้ครับผมรบกวนแตะไพ่มาให้หน่อย2กองครับ สมมติว่าคนดูแตะ2กองนี้ เราก็เอา2กองนี้ออก ถ้าคนดูแตะ2กองนี้ เราก็เอา2กองที่คนดูแตะออกโอเคไหมครับเพราะเราต้องการเอากองนี้ไว้ ยกตัวอย่างนะสมมติคนดูบอกว่าเอา2กองนี้แล้วกันอ่ะแล้วก็บอกโอเคงั้นเอาออกเลยครับ ชึบเราก็ออกไปเลย ที่เหลือ2กอง ชึบ จัดไปก่อน โอเค นะครับผมอ่ะที่นี้เหลือ2กองสมมติก็ถามคนดูเหมือนเดิมครับแตะมา1กองครับเราจะไม่บอกนะครับเลือกกองไหนไม่เอานะถ้าเลือกกองไหนมันหมายความว่าถ้าเขาเลือกถูกกองก็โชคดีไปแต่เขาเลือกกองเนี้ย นั่นหมายความว่า เขาก็บอกเขาเอากองเนี้ยนึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะงั้นให้ใช้คำว่าแตะนะครับผมแตะมา1กองครับซึ่งไอ้คำว่าแตะเนี่ย เขาไม่รู้อยู่แล้วเขาว่าให้เราแตะออกหรือแตะเข้าหรือแตะเอาหรือแตะไม่เอาโอเคไหมสมมติคนดูเขาแตะกองนี้แล้วก็บอกโอเคเอาออกเลยครับ ถ้าเขาแตะกองนี้เอากองนี้ออกโอเคไหมอ่ะ ชึบทีนี้จะเหลือ4ใบจำไว้นะผมใบนี้คือใบที่คนดูเขาได้แล้วน้องก็เรียงอย่างนี้โอเค รบกวนแตะมา2ใบหน่อยครับ คนดูเขาอาจจะแตะ2ใบนี้ถ้าเขาแตะ2ใบนี้น้องๆก็เอา2ใบนี้ออกถ้าเขาแตะ2ใบนี้ น้องๆก็เอา2ใบนี้ออกโอเคไหมเพราะเราต้องการให้ใบนี้มันอยู่ ไม่ว่าเขาแตะโดนใบที่เลือก1ใบน้องๆก็เอา2ใบที่ไม่ได้แตะออกโอเคไหม สมมติเขาแตะ2ใบนี้ปุ๊บแล้วก็2ใบนี้ออก ชึบ รบกวนแตะมา1ใบครับ สมมติคนดูแตะใบนี้ก็ใบนี้เลือกใบนี้ไปเลยถ้าเขาแตะใบนี้เราก็ใบนี้ออกโอเคไหมมันก็จะเหลือใบเดียว สมมติคนดูเขาแตะใบนี้ปุ๊บออก หลังจากนั้นนะครับ คำพูดจะถูกเปลี่ยนทันทีในตรงนี้นะ จากไพ่ทั้งหมดจำนวนหนึ่งที่คนดูจำไว้ในใจ และถูกแบ่งออกมาเป็น4กองจนเหลือ4ใบสุดท้าย คุณเป็นคนแตะเลือกเองใช่ไหมครับเห็นไหมน้องๆทำดีนะคุณเป็นคนเลือกเองใช่ไหมครับ คนดูตอบว่าใช่เพราะเขาเป็นคนแตะแล้วเขาเลือกแต่ในที่นี้ในความหมายก็คือมันไม่ถูกบอกว่า ให้เราเลือกกองนี้นะซึ่งเรานักมายากลเองเป็นคนเลือกถูกไหมครับ เพราะงั้นเราก็บอกคนดูว่าทั้งหมดเนี่ยคุณเป็นคนเลือกใช่ไหมครับแน่นอนคนดูเขาบอกว่าเออใช่เขาเป็นคนแตะเลือกเอง เป็นไปได้ไหมครับใบนี้จะเป็นใบที่เขาเลือกแน่นอนเขาตอบไปไม่ได้มันเยอะมากนะแล้วเขาจำไว้ในใจนะนี่ครับเอสโพดำ นะครับผมข้อควรระวังกลชุดนี้นะครับผมอย่างแรกหลังจากที่คนดูเขาจำไพ่เสร็จปุ๊บเรายังสามารถสับได้อยู่นี่คือครั้งแรกสุดเลยนะหลังจากที่เราเริ่มแจกไพ่เป็น3กองครั้งแรกเมื่อไหร่เราจะไม่สามารถสับไพ่ได้แล้ว โอเคไหมครับไม่สามารถสับได้แล้วนะอย่าเผลอสับนะผมถ้าสับไพ่กลชุดนี้มันจะไม่ออกเอฟเฟกต์แบบนี้ทันที ข้อควรระวังที่2นะครับผมหลังจากที่เราแจกไป3กองแล้วจำไว้เสมอนะครับผมครั้งที่3ของกองที่คนดูเลือกไพ่ที่คนดูเลือกจะอยู่ใบที่7เสมอถ้าน้องทำถูกจะอยู่ใบที่7ของกองที่เลือกในครั้งที่3นะ ถ้าไม่เข้าใจลองย้อนลองทำตามพี่หมีดูแล้วลองย้อนไปดู นะครับผมถ้าสมมติน้องกลัวงงว่าเฮ้ยทำพี่หมีมันจะได้ไม่ได้ไงให้น้องทำแบบนี้ครับ ให้น้องเอาใบที่คนดูเลือกเนี่ยหงายหน้าไว้ก่อน แล้วน้องก็เล่นคิดซะว่ามันเป็นใบที่มันถูกหงายหน้าอย่างนี้นึกภาพออกไหมหรือมันหงายอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเราต้องการดูตำแหน่งที่ไพ่มันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครงงหรือสงสัยตรงไหนนะพี่หมีว่าชุดนี้เนี่ย บางทีเผลอไม่ต้องทำ EP สอนก็ได้เพราะว่า ไอตอนเล่นกับตอนสอนมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะแค่เราทำตามเพราะมันเป็นกลสูตรนะผมเป็นกลไพ่สูตรนั่นเองนะผมก็สำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับการเรียนรู้มายากลนะครับกลไพ่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนหาซื้อไพ่นะพี่หมีมีสปอนเซอร์อยู่นะครับผมก็พี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมสามารถไปสั่งซื้อได้24ชั่วโมงนะผมไพ่ทุกสำรับที่หมีใช้ เล่นใน Magic Bear นะครับผมพี่สิงห์ซื้อมาจากร้านนี้นะครับผมร้านนี้เขาสปอนเซอร์มาให้นะครับก็สำหรับใครที่ฝึกกลนะครับผมช่วงนี้ปิดเทอมก็ฝึกกลกันเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ